มเหสี ท่านพี่ระวังนะ มเหสี เกิดอะไรขึ้นเทวทัตกำลังเล่นลูกหินอยู่ มเหสีเหยียบเข้าก็เลยเสียหลัก ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า ขอบคุณพระเจ้า เออท่านล้มไปมเหสีต้องแท้งลูกแน่เลย ขอให้มันเกิดขึ้นกับศัตรูเราเถอะ นางจะได้จัดพิธีฉลองครรภ์แก่แน่ ใช่ไหมท่านพี่ บอกสิว่าใช่ ท่านพี่มัคคลา บอกสิว่าใช่ เออ ใช่แล้วเพคะ
ข้าแค่จะต้องวางยา ในข้าวต้มของมเหสี
โกปันทำทุกอย่างเพราะอยากแต่งงานกับข้าแต่ว่าข้าจะทรยศพระมเหสีไม่ได้ ข้าแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้หรอก พวกเขาเมตตาข้ามาโดยตลอดโอ้
ลาสิกา เจ้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ท่านมังคลา ท่านมังคลาข้ามีเรื่องสำคัญจะบอกกับท่าน คือมเหสีมายา
เจ้าจะบอกอะไร
ข้า ไม่มีอะไร มเหสี ข้ามีเรื่องจะพูดด้วย
เราสิกา เจ้าเอาไว้พูดทีหลังเถอะ ไปเร็วสิ ไปเอาเครื่องกราบไหว้เทพเจ้ามา ไม่รู้หรือไง พระมเหสียังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าแล้วไปสิ เดี๋ยว มเหสีประชาบดี นี่เจ้าค่ะ เทวทัตมาเถอะ ให้พระมเหสีได้เสวยเครื่องไหว้
ไม่นะมเหสีข้าจะกินข้าวต้มก่อน
อ๋อ งั้นก็ได้ข้าจะป้อนเจ้าคำแรกเอาสิอ้าปาก ไม่ได้ ข้าต้องป้อนมเหสีเอกก่อน
ไม่เอาป้อนข้าก่อนป้อนข้าก่อน
ก็ได้
อย่าป้อนเขานะ หยุดนะมเหสี
ฮะ
ใครออกมาใครออกมา
ลาสิกา เจ้าทำอะไรของเจ้าเนี่ย
มเหสี ข้าวต้มมียาพิษ
ฮะ เฮ้ย
มียาพิษเหรอ เป็นฝีมือใคร ใครวางยาพิษในข้าวต้มจะบอกเข้ามาสิ โกปัน
หยุดนะ ที่ใครสั่งให้เจ้าทำแบบนี้ ตอบกันสิโกปัน
ทำไมเจ้าทำเช่นนี้
บอกแล้วสิ ทำไมเจ้าทำเช่นนี้
นี่
เจ้าทำอะไรลงไปเนี่ย เราต้องรักษาชีวิตของโกปันไว้เขาอาจช่วยเราจับคนวงการได้นะ
ให้อภัยข้าด้วยฝ่าบาท แต่ว่าข้าจะไม่ยอม ให้ใคร มาปองร้ายราชวงศ์ของเราเด็ดขาดไม่มีวัน ข้าทำผิดมหันต์ ต่อหน้าฝ่าบาท โปรดให้อภัยข้าด้วย ให้อภัยข้าด้วยเถอะ